ทานยาทอรุ่นที่สอง สิ้นนายพรพินิจ พรประภาบิดาของไฮโซประธานวงเปิดประวัตินายพรพินิจผู้บริหารรุ่นที่สองของอาณาจักรกลุ่มสยามกลการ ขอแสดงความเสียใจนายพรพินิจ พรประภากรรมการบริหารกลุ่มบริษัทสยามกลการซึ่งเป็นบิดาของไฮโซประธานวงได้เสียชีวิตลงแล้วอย่างสงบโดยนายพรพินิจ พรประภาถือเป็นผู้บริหารรุ่นที่สองของอาณาจักรกลุ่มสยามกลการ โดยมีรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม หกสิบหก นายพรพินิจ พรประภาบิดาของไฮโซประธานวงพรประภาได้เสียชีวิตลงอย่างสงบจากโรคประจำตัว โดยจะมีพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดธาตุทองศาลา ยี่สิบสาม ศาลาดุรงคพิทยา สำหรับพิธีรดน้ำศพนายพรพินิจ พรประภา จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมเวลา สิบหกนาฬิกาและสวดพระอภิธรรมเวลา สิบแปดนาฬิกาและตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการสวดพระอภิธรรมในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที และในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเคลื่อนศพนายพรพินิจ พรประภาไปทำพิธีฝังที่ศาลารวมทุกพรจังหวัดชลบุรี เปิดประวัติพรพินิจ พรประภา นายพรพินิจ พรประภาเป็นทายาทรุ่นที่สองและสืบทอดธุรกิจมาจากดร.ถาวร พรประภาผู้ก่อตั้งบริษัทสยามกลการจำกัดโดยกลุ่มสยามกลการตระกูลพรประภาก่อตั้งเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยนายพรพินิจ พรประภาสมรสกับนางกิรติการพรประภามีบุตรธิดารวมสี่คนได้แก่ นายประธานวงศ์พกประธานและ ซี อี โอ บริษัทเรเวอร์ออโตโมทีฟจำกัดตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อบิดแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย นางสาวประธานพรพรประภา เอ็ม นายประนัยพรประภา นายแฟนหนุ่มของแต้วณฐพร เตมีรัก นายประคุณพรประภา เช้า